หนังสือรับรองหัก ณ ที่จ่าย เอกสารใบนี้บางคนก็เรียกว่าใบ 50 ทวิ ใบหัก ณ ที่จ่าย เอกสารใบนี้ใช้ทำอะไร ต้องจัดการยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ หนังสือรับรองหัก ณ ที่จ่ายจะเป็นเอกสารที่จะบอกได้ว่า ผู้ที่รับเงินก็คือตัวเรานั่นเอง ได้รับเงินจากใคร ใครที่เป็นคนจ่ายเงินนะคะ ก็คือผู้ว่าจ้างหรือนายจ้างนั่นเอง เอกสารใบนี้ค่ะ จะแสดงให้เห็นว่า 1. ใครเป็นผู้จ่ายเงินให้เรา 2. ใครที่เป็นผู้รับเงิน 3. เป็นเงินได้ประเภทไหน 4. จ่ายเมื่อไหร่ 5. จ่ายจำนวนเท่าใดค่ะ แล้วก็ 6 มีการหัก ณ ที่จ่ายไว้เท่าใด หนังสือรับรองการหัก ณ ที่จ่าย จะเป็นหลักฐานที่แสดงว่าผู้จ่ายเงินเนี่ยได้มีการจ่ายไปจริง ผู้รับเงินมีการรับเงินจริง เงินได้ตรงนี้มีการหักภาษี ณ ที่จ่ายส่งไปที่สรรพากรแล้ว การหัก ณ ที่จ่ายเป็นการจ่ายภาษีไปล่วงหน้า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องยื่นภาษีแล้วนะคะ ซึ่งตอนสิ้นปีหรือประจำปีเนี่ยเราจะต้องมีการคำนวณอีกทีนึงค่ะว่าภาษีที่เราจ่ายไปแล้วค่ะที่ถูกหักไปแล้วมันมากกว่าหรือน้อยกว่าภาษีที่ต้องชำระ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถขอคืนได้ หรือต้องชำระเพิ่มก็ขึ้นอยู่แล้วแต่กรณีนะคะ เอกสารนี้ก็จะเป็นเอกสารที่ใช้ประกอบในการยื่นภาษีประจำปีภงด90 หรือ 91 นั่นเองค่ะ นอกจากนั้นสำหรับคนที่ทำอาชีพอิสระเนี่ยก็จะเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นเลยนะคะว่าคนทำอาชีพอิสระมีรายได้เป็นเท่าไหร่ค่ะ เราจะได้หนังสือรับรองหัก ณ ที่จ่ายเมื่อไหร่ ถ้าเป็นประเภทเงินได้ที่ 1 กับ 2 ที่เป็นเงินเดือนค่าจ้าง จะได้ภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ของปีถัดจากปีที่มีการหัก ณ ที่จ่าย หรือถ้ามีการออกจากงานนะคะ ก็คือหลังจากออกจากงานเนี่ยไม่เกิน 1 เดือน ถ้าเป็นการจ่ายประเภทเงินได้ที่ 3 ถึง 8 จะต้องมีการออกหนังสือรับรองหัก ณ ที่จ่าย ทันทีเมื่อมีการหัก ณ ที่จ่าย ซึ่งผู้มีเงินได้เนี่ย ถ้าเรามีรายได้แล้ว เรามีการถูกหัก ณ ที่จ่ายไว้ อย่าลืมนะคะว่าจะต้องขอหนังสือรับรองหัก ณ ที่จ่าย ติดตามทันทีเลยจากบริษัทที่เขามีการจ่ายค่าจ้างให้เรา ต้องเก็บหนังสือรับรองหัก ณ ที่จ่ายไว้ 5 ปีด้วยนะคะ เผื่อว่าสรรพากรเนี่ยมีการตรวจสอบ ถ้าเราเนี่ยได้รวบรวมเอกสารหนังสือรับรองหัก ณ ที่จ่ายไว้อย่างครบถ้วน ตอนที่เรายื่นภาษีประจำปีเนี่ยจะทำให้เรามั่นใจเลยนะคะว่ายื่นภาษีได้ครบถ้วนไม่ตกหล่นมันก็จะทำให้เรายื่นภาษีอย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ ถ้าชอบความรู้ดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ